จริงๆแล้วเมืองเนี่ยมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ค่อนข้างเยอะ หลายๆพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งๆ พื้นที่เรียบๆเฉยๆ แล้ว คนก็เดินผ่านไปเฉยๆ หรือจะใช้งานก็เอ๊ะมันไม่มีสิ่งที่เป็นตัวชี้นำหรือคำว่า guideline ในการใช้งาน เราเคยทดสอบทดลองหมดแล้วไอ้พื้นที่โล่งๆที่คนไม่ใช้งานอ่ะแค่มีเส้นจำนวนแค่ไม่กี่เส้นนะ มันทำให้เขาเกิดความคิดว่าเออเส้นเนี้ย มันทำให้เขาสามารถทำอะไรได้อย่างคุณเดินไปเจอพื้นเรียบๆเฉยๆเนี่ยคุณก็เดินผ่านไปเฉยๆแต่คุณเดินเดินไปแล้วเจอเส้นยึกยือเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็เฮ้ยเส้นนี้มันนำให้ฉันคิดอะไรบ้างบางคนเดินยึกยือตามเส้นบางคนเอาเท้าไขว้สลับไปตามเส้นบางคนกระโดดสลับไปสลับมานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการที่เรามีการขีดสีตีเส้นแล้วมันเป็นการลงทุนที่ถูกที่สุดแล้ว ง่ายที่สุดและปรับปรุงพื้นที่น้อยที่สุดละ เราสามารถที่จะทำได้สะดวกรวดเร็วและเปลี่ยนแปลงง่ายใช่ไหมวันนี้เป็นแบบนี้เขาเกิดความคิดสร้างสรรค์ของเขามาสักหกเดือนอ่ะสีเลือนไปพร้อมกับ imagination ที่จบไปแล้วเราก็มาในรูปแบบใหม่แพทเทิร์นใหม่ และถูก ทำง่ายทำรวดเร็วเอาคนมาทำได้ด้วยเขาสามารถมาปรับแต่งพื้นที่ของตัวเองได้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จะเกิดขึ้นอย่างสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาลงทุนเสียเวลาสร้างเป็นปีไม่ต้องลงทุนขนาดใหญ่และทำให้เขาสามารถที่จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าเดิมโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะครับ